คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น พวกเราไม่ใช่พวก racist หรืออะไร ความจริงก็อาจจะมีบ้างแหละแต่ช่างมันเถอะอย่าทำตามก็พอ
เอาให้ได้เนี่ย หนึ่งจุดสาม
มา
เค วิว
เอาจริงแล้วนี่
ต้องต้องให้ถึงหนึ่งจุดสามใช่ไหม
ใช่
โอ้ <laughs> ของแท้
นี่ไม่บูม ยืนขึ้นได้ปะเออ นี่ดิเออ ทดสอบ testing เอ ไอเชี่ยนี่
เฮ้ยกูบาดแรงอะ
ต้องไปทางไหนวะ
สายไหมสายไหม
จะเปิดคลิปไหม เปิดแค่นิดเดียวนะ สามสองหนึ่ง action
ไอ้สำหรับวันในวันสุดทุกเอาใหม่
โอเคสามสองหนึ่ง action
แล้วเราก็กลับกันมาอีกครั้งสำหรับบ้านหลอนวิญญาณผีนะครับ และคราวนี้เราจะไปเจออะไร เราไปรับชมกันได้เลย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 
โอเค
นี่
เฮ้ยเอายี่ตกใจ
เฮ้ย
คือรู้ว่าไอ้ตัวแดงเมื่อ้กี้
สัตว์เอ ย
เออเฮ้ยมีกับดักกับดักบนหัวเนี่ยปอน
เฮ้ย
อ่านี่เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
อัดแล้วมัน
นี่มันแม่ละไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยกูรู้
ไงบ้าง
<laughs> ไอตัวนี้คือ
แย่ดูไหม
ไหวเลย
เฮ้ยอย่ารู้เลยเหรอมา
เฮ้ยโอ้โห ถ่ายดิถ่ายดิบรรยากาศหมู่บ้าน
โอเค
และนี่ก็คือบรรยากาศหมู่บ้านหลอนที่เล่าลือกันว่ามีวิญญาณร้ายซ่อนอยู่ตามที่พี่แจ็ค
โอ้ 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 โอ้
พี่แจ็ค
โอ้
อะไร
โอ้
อะไรวะ
กูกูโดนอะไรดึงไม่รู้ช่วยด้วยอย่าเลยอย่าอย่า
อะไรอะไร ไอ้ ไอ้
น้องทำอะไรน้อง พี่ครับพี่ครับ
เฮ้ย
เออคุณอา อย่าเฮ้ยปล่อยปล่อยทั้งหมดพี่
หนีได้ไหมหนีได้ไหม
เฮ้ยพี่ทำอะไรผม
ช่วยด้วยช่วยด้วย มันดึง
ถอยมาถอยมา
อ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วุ๊บ
โอ้ไอ้ยี่จะตายแล้วไม่ได้แล้ว
เฟฟเฟฟหนี ตายหมดเลย ไม่ได้เฟฟ ด้วยเกียรติของยูทูบเบอร์กูจะต้องทำอะไร
ไอ้ปอน
เฮ้ยดักตัน
ไอ้ทางตันปอน
เฟฟ
ปอนถ่ายหน้าตัวเอง เฮ้ยไปทางไหนอะ
ตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์จะย่ำแย่มาก มีผู้เสียชีวิตสองรายมันอยู่ไหนวะ และตอนนี้เพื่อนของผมรายที่สามกำลังจะเสียชีวิต เฮ้ยไม่ได้ เราต้องให้ได้ถึงพันสามวิว หาวิธีก่อน อันนี้น่าจะมี monster เฮ้ยเจอแล้วสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันเอ้ยอย่าเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้เปิดมาก็เอาเลยอะ
ไอปอนโดนอะไรดึงกูไม่รู้อะ
ไอตัวที่มันฆ่าพวกมึงเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอเชี่ยมันมันฮุกไปฆ่าโคตรแรงอะ
ใช่
เออกำลังเปิดเลย
อยู่ไหนนี่ไง ไอสำหรับวันในวันสุดทุกเอาใหม่
ครับ
และเราก็กลับกันมาอีกครั้งสำหรับบ้านหลอนวิญญาณผีนะครับและคราวนี้เราจะไปเจออะไรเราไปรับชมกันได้เลยเลยและนี่ก็คือบรรยากาศหมู่บ้านหลอนที่เล่าลือกันว่ามีวิญญาณร้ายซ่อนอยู่ตามที่พี่แจ็ค
โอ้ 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 โอ้
พี่แจ็ค
โอ้
อะไร
โอ้
อะไรวะ
กูเกิดอะไรหนึ่งไม่รู้ช่วยด้วยอะไรอย่า
อะไรอะไร ไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยยอดวิวเฮ้ยยอดวิว
พี่ครับพี่ครับ
เฮ้ยปล่อย
ปอน
ก่อน
ปล่อยจังเลยเฮียแล้ว
หนีได้ไหมหนีได้ไหม
ไปทางไหนอะ
ตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์จะย่ำแย่มาก
เดี๋ยวผีบุกไปฉุด
มีผู้เสียชีวิตสองราย
ผู้เสียชีวิต
และตอนนี้เพื่อนของผมรายที่สามกำลังจะเสียชีวิต ฮัลโหล
เฮ้ยเว้ยมันยอดไว้มันยอดไว้
เฮ้ยเกินแล้ว
ไอ้เชี่ยสองพัน
สวัสดีครับ
สาวเว้ยอ่ะ
ไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันไอ้อย่าทำไมอย่าพังอย่าพังกูขอรอดก่อนกูขอรอดก่อน
ไอติงอีอีได้ ฉันคิดว่าอีอีตายแล้วอย่างนี้
ปาก ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเกิดอะไรได้
เฮ้ยไหนดูดิ
เฮ้ยอย่างน้อยก็รอดว่ะ
ถ้านอนแล้วมันจะ
โอ้
เออว่ามันกูอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผ่านมันจะพูดอะไร
เฮ้ยอะไร
อ่
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้
เล่
า
โห
นต่อ
โอ้
สามสิบเก้าเคเลยเหรอ
ยังถือว่าหนึ่งตายอยู่เลยป่ะเล่นต่อ
ตัวส่องไฟไอ้เหี้ยบอกไอ้อูเป็นคนสัมภาษณ์กูตัวโดนเหรอ
ไอ้เหี้ยกูสัมภาษณ์ตัวอะไรกูตายหมดเลย
โดนกันหมดเลยไอ้เหี้ย ไอช็อตตายอ่ะแม่งขึ้นเป็นร้อยวิวเลยแบบพึบเลยกูเห็นเลย เฮ้ยอ้าว
เป็นที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ด้านไหม
เป็นที่ไหนอ่ะ
ที่ใหม่
โอเคเปิดก่อนนะ
เปิดเปิดเปิด
บุ๊กบุ๊กบุ๊ก
สามสองหนึ่ง action
คราวนี้เรามาอยู่ในที่ที่มีการเล่าลือกันว่ามีเอ่อวิญญาณร้ายของแป้นโรบอกได้ตายอยู่ที่แห่งนี้และเขาว่าเฮี้ยนกันมากๆจะเป็นยังไงนั้น เชิญพวกคุณรับชมกันได้เลย
โอเค
Yeah อันนี้อันนี้
โอ้โอ้อัดแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
นี่ได้เป็นที่ที่เขา ฮะ
อะไรวะ
นี่เป็นที่ที่ล่ำลือกันว่าเป็นสถานนั่งพักของแป๊ะโรบอกซึ่งความจริงแล้วนั้นทำไมถึงมีโครงกระดูกอยู่ในที่ตรงนี้ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้
เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ
Yeah
โอ้แจ๋ว ไอ้เหี้ยเหลือหกสิบสองเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเดี๋ยวก็เจอผี
โอ้ย
เจอละ
อะไรอ่ะ
เย้
เจลลี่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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ถ่ายถ่ายถ่ายเร็วคน
เจลลี่ถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
โอเคทายุ
อ้า
อ้าวไปแล้วอ่ะอ้าว
คุณใช้ยาสีฟันเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่เจลลี่ไม่ใช่เจลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีไม่ใช่เจลลี่อ่ะ
อ้าว
ไปโรบอก
ไปหาย
แปะ
ไปโร
มันอ๋อมันเอาลงไปชั้นล่างสุดเว้ย
ปอน เฮ้ยได้ยินเสียง
แปะได้ยินปะได้ยินเสียงแปะปะ
ได้ยิน
เหมือนได้ยินแว่วๆอยู่ด้านล่างเปล่าไปดูวะ
กูได้ยินอยู่ เออได้ยิน
ไอ้อูใช้ไมโครโฟนเสียงโคตรดังอ่ะ
ขอ
เอานี่ไง
จริงเหรอ
เออมันได้ยินถึงชั้นล่างเลยแบบ
เฮ้ยมันมาทางนี้ได้ไง เย้
ไอเชียรถด่วน <laughs> เยอะ
เอ้ย
ช่วยด้วย ออกไงอะ
ปอน
ฮัลโหล
บอลเอา
เฮ้ยลุกขึ้นดิ
ไอ้บอลมึงเด
มันเหมือน
ทำไมมึงอยู่บนกำแพงอ่ะ
หมีน้ำ
เออ ช่วยด้วย
ปอน
เฮ้ยกูติด ไอ้เชี่ยมันบักกู
อะไรอ่ะ
งั้นโยนกล้องลงมา
ลักเลือดกูลดรัวเลย ช่วยด้วยฝากที่เหลือด้วย
งั้นงั้นถ่ายดิถ่ายดิ ก่อนตายคุณมีอะไรจะบอกผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ฝากติดตามแป๊ะโรบอกด้วย
นั่นก็คือ message สุดท้ายที่ช่องเงาะแดงฝากเอาไว้นะครับผมแต่ว่าเราจะยังไม่หยุดแค่นี้เพราะฉะนั้นไปตามต่อกันได้เลย
เออมา
นี่ทิ้งไอ้ปอนไว้นี่แหละ เฮ้ยอะไร
เฮ้ยโอ้ตัวอะไร
เดี๋ยว
เนอะ
เฮ้ยไอ้กูโดนไอ้กูโดนดึงไอ้ตัวไอ้อีกแล้วโอ้ยควายเอ้ย
แปะ
กูโดนไอ้ควายนี่อีกแล้ว
จับกล้องก็ไม่ได้
ศูนย์เปล่า
กด P เพื่อกดปุ่ม
อ้าว นอนดีกว่าฝัน
ไอ้ที่คือกูเห็นกล้องมันมาแล้วกูหยิบแล้วเว้ยแต่ว่าแม่งหาย
ซื้ออะไรปัญญาอ่อนอีกแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยอะไรวะเฟย
อ้าว
อุปกรณ์สร้างคอนเทนต์ไง
โอ้โห
และคราวนี้เฮ้ยอะไร
อย่าง
มา
เพราะมึงคนเดียว
เยอะ
เฮ้ยนี่คือการบูลลี่กันในช่องนะครับผม
นี่ดูไว้กูไม่ให้อภัยใครหน้าไหนที่ทำผิดพลาดทั้งนั้น
ไอเชีย
เว้ย
ก็ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
เปิดเลยไหม
ถ่ายคลิปเร็วถ่ายคลิปเร็ว
เปิดคลิปแบบจน
อ่ะ
อ่าโอเค
คลิปอย่างพวกเรา
action
เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวกับโรงงานแปะโรบอกนะครับผมตามมากันเลย
yeah
โอ้เสียงอะไรกุ้งกุ้งกุ้ง
ไปไปทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
อืมมีอะไรกินบ้างไม่มี
ถ้าหากว่าใครเจอกล้องนี้ที่เราถ่ายอัดไว้แล้วไม่เจอพวกเรานั่นหมายความว่า
เฮ้ยปอนเท่ดิทับบี้โดดไป
เฮ้ยเอาละทุกคน
เฮ้ยรู้รู้รู้เยิบรู้เยิบ
หนึ่งสองสาม
ไปเลย เฮ้
ใครใครใครจะโดดกูจะอัด
โอเคโอเค
กู
แปะโดด เอาละครับ
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้แปะโรบอกได้ทำการโดดลงไปสำรวจ
รู้เยิบรู้เยิบ
ลงมาลงมาลงมา
ชั้นใต้ดินของแปะโรบอกแล้วครับผมอ้าวรอดด้วยครับผมโอเคครับต่อไปครับ
เอาลงได้ลงได้
ยิปปี้
เดี๋ยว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 มันปีดมัน
เฮ้ยจะกิ้งตกไอ้
ข้างบนมันปีดข้างบนมันปีด
ฮะ แย่แล้วแต่กล้องติด
เอ๋อ หาทางขึ้นเร็วหาทางขึ้น
เดินลงนะ
โอเคโอเค
เออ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 
โอ้ ดูสิครับผมนี่มัน
ไอ้ ลุกลุกสูงดูอะไรไม่มีกล้อง
อ๋อ
เฮียดิคุยกับวิญญาณเนาะ
อ๋อ
เฮ้ยทางขึ้นป่ะเฮ้ยทางขึ้นทางขึ้น
เป็นทางขึ้นที่แปลกมาก
อูดีไหม กูขึ้นมาแล้ว
ฮัลโหลเฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
อ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โหกว่าจะเจอกันโอ้ถือว่าโชคดีนะครับอะไรทางนี้
อ่า เก็บที่เหลือไว้ถ่ายผีด้วย
อ่ะขึ้น
โอเค
เหลือสิบอ่ะ
ฮะ
โอ้โห
ไม่เจอตัวอะไรเลย
มีแต่น้ำไม่มีเนื้อไอ้เหี้ย
เหี้ยวันเดียวสาม
ว้าว
สามพัน
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอาเลย
โอ้ยหอย
เอาละครับผมเราเจอผู้โชคดีของบ้านแป๊ะโรบอกแล้วครับผม
เอาเลย มี
เมมไม้ปล่อยเฮ้ย
เอาละครับ
ไปไปไป
ขอยินดีกับผู้โชคดีนะครับผมที่ได้รางวัล
โชคดีก็เฮียแล้วเมมเต็มละไปแล้วไอ้สัส
ไปแล้ว
อยู่อยู่อยู่กลาง
เฮ้ยอะไรร้องไห้
เฮ้ยอยากได้เงินขนาดนั้นเลยเหรอกันแล้วไปเลย
บอล
เฮ้ยช่วยด้วยไอ้เชี่ยมันอยากได้เงินมากเลยอ่ะมันไล่กู
ไม่
ไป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 กลับก่อน
ที่มีตัวอะไรร้องไห้อ่ะ
เฮียมีแต่น้ำจะได้กี่บาทวะเนี่ย
อื ม
แม่งแม็กแม่ง
ผีมันไม่เดือดอ่ะ
เออมันไม่เดือดอ่ะ
ลงไปสำรวจ
ลงมาลงมาลงมา
ชั้นใต้ดินของแป๊ะโรบอกแล้วครับผมอ้าวรอดด้วย
เอาลงได้ลงได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันปิดมันปิด
เอาผิดอย่างเงี้ยเหรอ
ข้างบนมันปิดข้างบนมันปิด เวรกรรมใหม่คนตอนนี้ผมอยู่ตัวคนเดียวแต่ดันมีกล้องอยู่ในมือพวกคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ปิดมุกไอ้เหี้ย
เฮ้ย ห้าเค เลยเหรอ
เอาละครับทุกคนผมกำลังจะได้เข้าไปอยู่กับเพื่อนผมที่ขาดหายจากกันแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ฮัลโหล
อีอ๋อ
อ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โหกว่าจะเจอกันโอ้ถือว่าโชค
อ่า
เมื่อกี้เป็นอะไรวะเฮ้ยครับ
ดีนะครับ
วิว
ผมผู้โชคดีของบ้านแป๊ะโรบอกแล้วครับผมตอนนี้เขาจะทำยังไงกันอ้า เฮ้ยผมมีรางวัลไว้คุณนะนี่กระเป๋าเงิน
เออ
เฮ้ย
มีกระเป๋า
เอ๊
หก
เงินนะ
หกพันวิวเลยเหรอ
หกวันหก มึงดูดิบอลเราจะเราต้องการเท่าไหร่สามหมื่นเก้า
ซอมบี้ไลฟ์สเตล
อ๋อสามพันเก้า
หกพันนี่ยังไม่ถึง
เฮ้ย กูคิดออกละข่าวเดี๋ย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 ว
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์